โอเคทีนี้ปรากฏว่าอย่างที่หนึ่งยังไม่สามารถที่จะแก้สวิงอันอันได้ ทำให้ยังตีสไลด์พุชอยู่นะครับอันดับต่อมามาดู backswing ขึ้นไปค้างไว้ พอ backswing ขึ้นไปค้างไว้ปุ๊บเนี่ยพอเวลา backswing อ่ะอันหันไปทางกล้องเลยอันจะเห็นตัวเองแล้วเวลาอันไปดูดูย้อนหลังอันจะได้ดูว่าปัญหาอันอยู่หรือเปล่า หันหน้าทางกล้อง อ่าแล้วอัน backswing ขึ้นไปค้างไว้ ไหล่ซ้ายอันมันอยู่ตรงกับศอกซ้ายนั่นหมายถึงว่าโครงสร้างอันเนี่ยโอ้โหแม่งแข็งแกร่งมากไหล่กล้ามเนื้อแข็งแรงมากเลยแต่อันไม่ได้ใช้โครงสร้างของอันเลยนั่นน่ะอัน backswing ขึ้นมาผู้ไหล่ซ้ายแม่งอยู่ตรงกับศอกซ้ายอ่ะ หมุนไหล่ซ้ายมาใต้คางโอเคป่ะเอาแล้วแม่งแล้วทีนี้มันละ ลุย สวิงลงก่อนขึ้นแล้ว backswing หมุนไหล่ซ้ายไปใต้คาง อ่า เอาละมึงได้ทีนี้แล้วก็ อ่า อ่าหมุนไหล่ซ้ายไปใต้คาง ลูกไปไหนช่างแม่งไม่ต้องไปสนใจมัน เฮ้ยแม่งเริ่มตรงเว้ย เริ่มตรงแล้วอ่าต่อ backswing ขึ้นไป อ่า เริ่มตรงแล้วอ่าไปต่อ backswing หมุนไหล่ซ้ายไปใต้คาง ลูกไปไหนช่างมันไม่ต้องไปสนใจ มันก็คือพอเราเริ่มใช้โครงสร้างในการตีปุ๊บเนี่ย เราไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเยอะแยะเพียงแต่ว่าเฮ้ยเราต้องใช้โครงสร้างของเราให้ถูกนั่นหมายถึงว่าอั้นใช้โครงสร้างถูกแล้วเริ่มใช้โครงสร้างในตัวเองถูกแล้ว เพราะอะไรเพราะการใช้ backswing ขึ้นมา
ไม่กล้ายิ้มอมยิ้มอ่ะ
ระยะหรือความหรือหรือการที่จะตีให้มันตรงได้ มันต้องขึ้น